100กล่องมันได้อะไรบ้างครับเฮ้ยสีทองสีทองมาแล้วสีทองสีทองมาเป็นเอามาเป็นเอามาเป็น สวัสดีครับชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมคือเกม Apex Legends นะครับผมโดยวันนี้ครับเราไม่ได้เล่น ID ตัวเองนะครับมีคนเรียกได้ว่าไอกันนะฮะหลายๆคนน่าจะเห็นกันที่แม่งชอบหลุดนะฮะใน Apex นะครับผมก็วันนี้ครับมันบอกว่าเฮ้ย มันอยากเปย์กล่อง100กล่องในเกม นะฮะนี่ครับมาเติมมาแล้วนะฮะแล้วบอกว่าอยากให้ผมเปิดให้ผมกดซื้อเนี่ยไปเลยไม่รู้หรอก <laughs> ได้เหรอวะนะฮะเราจะมาซื้อกล่องกันทั้งหมด100กล่องนะครับเรียกได้ว่า มีคนเขาอยากให้จัดไงนะฮะ100กล่องครับ นี่เป็นของมันนะฮะนี่เป็นเงินมันนะฮะมันบอกให้ผมซื้อนะฮะขอแล้วนะฮะไม่ใช่แบบว่า ผมเอาแฮกอะไรแฮก ID มาซื้อนะไม่ใช่นะฮะโอเคเราซื้อทั้งหมด100กล่องนะ ก็ใน100กล่องเนี่ยถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณเมื่อกี้ว่า 10,000 ใช่ไหมประมาณ 3,259 บาทนะครับ <laughs> นะฮะประมาณ 3,200 นะหรือมันอาจจะซื้ออย่างนี้ก็ได้อันนี้ไม่รู้มันว่ามันซื้อยังไงนะฮะแต่ก็น่าจะประมาณ 3,000 ละฮะก็ตีไปครับก็เรียกได้ว่า ทุ่มทุนจริงๆนะฮะกับเกมฟรีมึงทุ่มทุนขนาดนี้นะครับผมนะฮะเรามาดูกันว่า ความเทพซ่าของมันความเทพซ่าของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับความกระหายเลือดนะฮะ90 กล่อง นะฮะ100 กล่องฮะมันน่าจะซื้ออันนั้นแหละมั้งช่างมันจะซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับแต่ราคาประมาณ 3,000 แน่นอน มา100 กล่องกันในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่า ทุ่มทุนจริงๆผู้ชายคนนี้นะครับผมมา ไปครับผมผมจะเปิดเรื่อยๆนะถ้าไม่มีของอะไรออกนี่ผมก็จะไปเลยรัวๆเลยนะครับผมดูจากของนะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะ ออกมาก็ไปเรื่อยๆครับผมจะไม่ดูอะไรมากครับผมถ้าไม่แดงไม่ถ้าไม่ทองไม่ม่วงเนี่ยจะไม่ดูเลยนะฮะ ไปเลยครับวันนี้คลิปยาวแน่นอนนะฮะไปครับไม่ดูเราไม่ดูของไม่ดีเราไม่ดูนะฮะ มาดูกันเฮ้ยม่วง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 ชิ้นแรกครับม่วงชิ้นแรกฮะ เอ้ย sniper ของอะไรนี่ Triple Take นะครับผมเดี๋ยวค่อยใส่มันไปใส่เอาเองแล้วกัน นะ SMGQ นะครับอ๋อพวกนี้ก็เปิดได้ด้วยเหรอ ไปครับไปต่อไปต่อไปต่อครับ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ นะฮะเดี๋ยวคลิปนานนะฮะอันนี้ก็ สีนี้ปล่อยไปฮะ คิดอะไรเยอะแยะไป แต่ดูว่าทองจะออกกี่อันนะผมอยากนับแค่ทองดีกว่าทองเกมนี้เยอะนะ ไป ปืนฟ้าไม่ดูไม่ดู ไม่ดูเสียเวเสียเวนะฮะโอ้โหเกลือ <laughs> ก็เกลือเลยว่ะกันมึงเกลือแล้วเพื่อนนะฮะ เกลือแล้วกันเอ้ย พับพับพับ นี่เราเปิดไปหมดเกือบ10กล่องแล้วนะฮะกันยังไม่ได้สีทองเลยเขาบอกว่า30กล่องเฮ้ยทองทองมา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 มาเป็น เอ้ยโอ้โห banner ฮะ Legendary ครับผม เป็นของอะไรอ่ะของ Pathfinder ฮะ ทอง1อันครับผม8กล่องนะจดไว้จดไว้ทอง1อันนะครับผม ไปครับ เรื่อยๆครับทอง1อันฮะ ไปต่อไปต่อ <laughs> เกลือไหมเกลือก็เกลืออยู่นะ ม่วงไม่ออกเลยนะม่วงไม่ออกเลยนะฮะ ไปต่อครับผม ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะนะฮะ เอ้ยฟ้าทุกอันฮะโอ้โห เราสังเกตไหมตัวไอตัวหุ่นมันจะไปซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะไปซ้ายไหมปึ๊บปึ๊บ ไปซ้ายไหมซ้ายหรือขวาหรือมันไปขวาตลอดวะเอาขวาตลอดนะ <laughs> สังเกตหุ่นแล้วอะตอนนี้ทองออกมาอันเดียวเท่านั้นนะฮะ100 กล่องนะฮะทองไหมฟ้าฮะเกลือจังวะ <laughs> กันมันเกลือว่ะ <laughs> เอ้ยยังนี่เราผ่านไปแค่ไม่ถึง15 กล่องเลย นะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ไปครับไม่ค่อยดูของนะของไม่จำเป็นผมไม่ดูนะฮะไม่ม่วงไม่อะไรผมไม่ดูเลยนะฮะ กดรัวๆกด spacebar นะกด spacebar ก็ได้นี่หว่า spacebar ก็ได้นี่หว่า โอ้โหไม่มีทองเลยฮะม่วงไม่มีฮะกันดวงหมดแล้วตอนเนี้ย แต่เอ้ยเกมนี้ skin ไม่ซ้ำเนาะถือว่าเป็นของดีถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะหรือมันซ้ำวะ ซ้ำปะไม่ซ้ำเนาะ นะฮะ โอ้ P90 ด้วยว่ะ ไปฮะ <laughs> ได้แล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยทอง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 มาแล้วทองมาแล้วออกมาเป็นปุ่ม shotgun ครับผมเป็น shotgun โคตรกาก shotgun กระบอกนี้กากมาก <laughs> โคตรกากที่กากมากนะไม่ค่อยมีใครใช้หรอกครับว่าการเอ้ยเสียใจว่ะ <laughs> ออกมา2ทองนะฮะเปิดไป18กล่อง นะฮะยัง2ทองอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะไปเรื่อยๆครับ2ทองนะ เพราะกันบอกว่ามันเปิดได้10กล่องเนี่ยมันบอก10กล่องมันได้ทองหนึ่งเว้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะซัก10ทองเลยไหม ตอนนี้ได้2ทอง1ม่วงนะครับตอนนี้ผมนับอยู่นะครับไปเรื่อยๆครับอะไรที่ไม่ใช่ของทองของม่วงเราไม่นับนะฮะไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเกือบขาวแล้วเมื่อกี้ถ้าขาวหมดนี่อย่างเกลือแต่ที่เขาบอกว่ากล่องพวกนี้เนี่ย มันจะเรียกว่าไงอ่ะมันโอ้ยม่วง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 มาม่วงมาออกมาเป็น อึ๊บเอ้ยลูกโม่ใช่ไหมใช่ป่ะวะ ใช่ปะ ลูกโม่ลูกโม่ฮะเอ้ยสีนี้สวยอ่ะทอง2ม่วง2นะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่ากล่องพวกนี้มันจะเฮ้ยทองอีกแล้วทองอีกแล้วทองชิ้นที่3ครับ พูดไม่จบเลยแบนเนอร์ฮะของใครเอ่ย ของ อ๋อไอ้นั่นนี่ไอ้ตัวโล่ปะแบงอะไรวะใช่ปะใช่ปะ ตัวนี้ปะอ๋อตัวไหนวะแบงอ๋อตัวนี้ตัวผู้หญิงนะครับผมอ่ะเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ3ทองแล้วนี่3ทองแล้วเนาะ เอ้ยถือว่าเอ้ยยังโอเคนะ3ทอง3ทองใน10ใน25กล่อง3ทอง2ม่วงอ่ะเอ้ย ถือว่าดวงยังดีนะเพื่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเอากล้องซ่ามาเปิดเนี่ยกล้องซ่านี่สายดวงนะฮะดวงดีตลอดนะฮะเอาเลย โอ้วันนี้โอ้โหอันนี้ดวงดีมากครับขาวทุกอันเลยเอาฟีฟ้านะฟีฟ้า <laughs> มาดู เอ้ยยังฟ้าอยู่ยังฟ้าอยู่ยังฟ้าอยู่ กด spacebar ก็ได้ฮะเราจะได้ไม่ต้องเห็นเมาส์กันนะ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจ้า อ้าวไม่ได้เหรอเอากดเมาส์ก็ได้อ๋อหรือต้องอยู่ตรงนี้ ไปครับยังไม่มีอะไรมานะตอนนี้ อ๋อต้องเอาเมาส์อยู่ตรงนี้นะโอเคครับ70กล่องฮะผ่านแล้ว30กล่องฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ ไอ้กันมันเป็นคนที่เล่น Pathfinder เนาะ Pathfinder แล้วก็ตัวแก๊สอะ ดูของที่มันได้ดิ <laughs> เออเว้ย100กล่องมันได้อะไรบ้างครับเฮ้ยสีทองสีทองมาแล้วสีทองสีทองมาเป็นเอามาเป็นเอามาเป็นเอ้ย P90 สีทอง สีทองนะฮะ สีทอง อันนี้อะไรนี่ Winning Q มึงไม่มีเลยเหรอ <laughs> สีทองไปแล้วไม่อยากนับม่วงอ่ะ ไม่อยากค่อยอยากนับม่วงเท่าไหร่นับแต่ทองแล้วกันนะ สีทองเอ้ยเป็น weapon rare อันนี้มันอยากได้มากครับสัตว์ skin ของ Peacekeeper เนี่ยลูกซองนี้ลูกซองเทพนะฮะ สังเกตว่าผมจะหยิบมาเล่นบ่อยๆสีทองอีกแล้ว5ทองแล้วว่ะออกมาเป็น ปั๊บ โอ้โห Banner Flame ครับของเรดนะฮะของเรดนะฮะเป็นตัว warp นั่นเองนะฮะ มันไม่เล่นเลยนะมันไม่เล่นเลยมันได้ตัวพวกนี้นะครับผม <laughs> 5ทองแล้ว5ทองแล้วไป ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ผ่านไป60ผ่านไป40กว่ากล่องแล้วครับ40กว่ากล่องแล้วนะฮะ ไปฮะ ก็ยังไม่มีอะไรนะ <laughs> เออเว้ย ไปเรื่อยๆครับเฮ้ยนี่ผ่านไป40กล่องได้ทองมา5อันนี่ถือว่าคุ้มนะผมว่ามันคุ้มนะ เออในฐานะเกมประเภทนี้นะเพราะว่าทองมันออกยากนะ40กล่องทอง5อันนี่ถือว่าคุ้มนะ ไปฮะไปเรื่อยๆครับผม ผ่านไปแล้ว40กล่องนะฮะเมื่อกี้นับผิดนะตอนแรกนับผิด ไม่มีอะไรได้นะครับเอาไปต่อครับผม ไม่ค่อยอยากดูเยอะฮะดูเยอะเสียเวลานะฮะไปเรื่อยๆครับ วันนี้อยู่กันยาวไปนะครับ ใครอยากรู้ว่าได้อะไรกันก็ดูไปเรื่อยๆครับผมพอเป็นของทองของม่วงจะหยุดให้ดูฮะเฮ้ยเมื่อกี้ม่วงไหม อ๋อมันเป็นสีนะอ๋อมันเหมือนเห็นในแววตามันเป็นสีม่วงเมื่อกี้ ผมนึกว่าเป็นสีผมนึก เนี่ยทองเออใช่ใช่มันเป็นแววตามันเนาะ นะฮะทอง5แล้วปะใช่5แล้ว <laughs> ก็ยังไม่มีอะไรมานะฮะเออไม่มาแล้วว่ะไม่มาแล้วมั้งกัน <laughs> 55กล่องนะครับ ปรับไม่ออกนะฮะยังไม่ออกไม่มีอะไรออกนะฮะ ไป Peacekeeper จะมาไหมครับผมอยากรู้เหมือนกัน กันจะมีโชคไหมครับ ID เขานะครับ ID เขาไม่ใช่ ID ผม สีม่วงฮะม่วงอันที่3นะฮะม่วงที่3เป็น อันนี้ซ้ำปะเนี่ย เอ๊ะซ้ำป่ะวะ เออไม่รู้เว้ย <laughs> ไปต่อ52กล่องนะครับม่วงที่3นะครับ ไม่ทองนะครับไม่ทอง ไป ไปฮะ โอ้โหข่าวล้วนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดวงดีจิมจิมตังมึงเต็มอ่ะบอกมึงเอาตังที่ได้มาไปปลดล็อกกันแล้วกัน นะฮะ <laughs> ไป ไปเลยฮะ ยังไม่มีทองออกมาเลยตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะฮะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว52กล่องนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้วนะฮะ สีม่วงครับผม ม่วงชิ้นที่4นับไม่ผิดใช่ไหมอ๋อได้เป็น <laughs> ได้เป็น crafting metal นะครับ crafting metal เอาไว้พวกปลดล็อกพวก skin หรือปลดล็อกของต่างๆที่แบบว่าเปิดไม่ได้ฮะอยากได้อะไรอย่างงี้ก็เอาไปปลดล็อก นะครับผมหรือว่าเรียกว่าเหมือนเป็นค่า เงินใน Overwatch อ่ะ ค่าทองใน Overwatch อ่ะ 3,000 1,000 อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะพูดได้เข้าใจง่ายๆนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ค่าทอง สีม่วงนะฮะ ทองไม่มาแล้วครับตอนนี้ ทองไม่มาแล้วฮะ <laughs> กันไม่มีทองแล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีทองแล้วจ้า ไม่มีทองแล้วอ่ะเพื่อน เพื่อนเอ้ย หมดแล้วเพื่อนไม่มีทองแล้ว <laughs> ไม่มีทองแล้วเพื่อนเอ้ยไม่มีทองแล้วไม่มีใครเขาให้ทองแล้วเพื่อน ม่วงว่ะม่วงม่วงม่วงฮะ ม่วงมาเป็น เอ้ย snipe ที่สวยเหมือนกันนะ5ม่วง5ทองครับตอนนี้ triple take นะฮะผมชอบนะ snipe นี้ snipe ดีมากผมชอบมากนะฮะ41กล่องฮะ ผ่านไปแล้ว60กล่องนะฮะ ไม่มีทองมาเลยฮะตอนนี้ <laughs> ไอ้กันมันอยากได้สีแดงด้วยนะสีแดงที่มันจะบอกเปิดเท่าไหร่นะ1ใน500กล่องครับจะได้นะครับรอดูม่วงฮะม่วงฮะม่วงฮะม่วงชิ้นที่6ครับผม ออกมาเป็นท่า banner pose นะครับผมไปครับ จริงๆมันอยากได้แดงมากนะเฮ้ยม่วงม่วงม่วงฮะม่วงมาเป็นอะไรเอ่ยม่วงชิ้นที่6 6หรือ7แล้ววะเนี่ย เป็น skin สีฟ้านะครับ6หรือ7แล้วช่างมันเลยครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไม่อยากนับม่วงอ่ะอยากนับทองอ่ะแต่ทองไม่ออกแล้วว่ะกันไม่มีทองแล้วเพื่อน นวงได้หมดไปแล้ว มีทองไหมอึ๊บอึ๊บม่วงม่วงอ่ะไม่ม่วงเหรอม่วงเยอะแล้วม่วงเริ่มเยอะแล้วฮะ เป็นท่านะครับ skin เป็น skin ปรับเฮ้ยสีทองสีทองสีทองออกมาเป็นออกมาเป็นออกมาเป็น ปุ้ม โอ้โห เพื่อน มึงเล่นมากเลยดิ <laughs> ชิ้นที่6นะครับผมทองชิ้นที่6นะฮะแล้ว skin ก็สวยดี แต่เพื่อนไม่เล่นเลยนะตัวนี้นะครับก็ ดวงดีจริงๆนะครับ 65 กล่องผ่านไปนะครับ ว้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่นะฮะ หุ้ยทองอีกแล้วทองอีกแล้วชิ้นที่7ครับผมทองชิ้นที่7ออกมาเป็น ปุ้ม banner ฮะเฮ้ยโคตรเท่ของใครอ่ะ อ้าวของตัวผู้หญิงอีกแล้วเนี่ย <laughs> มึงได้2อันเลยวะ อันที่7นะฮะสวยดีเฮ้ยแต่ได้พวกนี้เยอะเหมือนกันนะ Pathfinder อ๋อเป็นท่าเป็นพวกเอาไว้แบบโชว์ไงว่าเราทำอะไรไปบ้าง ม่วงอีกแล้วเฮ้ยของที่ดีเริ่มมาท้ายๆนะ epic ครับเป็นท่าอันนี้มันน่าจะเล่นนะมันน่าจะชอบครับ ตอนนี้ทองเท่าไหร่แล้วนะ6 เอ้ย7 7ทอง7นะ ม่วงไม่ได้นับแล้ว <laughs> โอเค มันจะไปเรื่อยๆ โอ้โหขาวหมดปะเนี่ยเนี่ยขาวหมดปะเนี่ย อ๋อยังมี น้ำเงินนะอยากรู้มันได้ skin ซ้ำป่าวะเกมนี้ ม่วงครับม่วงครับม่วงครับม่วงไม่นับแล้ว เป็นโอ้โหเพื่อนได้ skin ตัวนี้บ่อยเนาะ ต้องเล่นเป็น main แล้วเพื่อนไปเล่นตัว warp ไปเพื่อน <laughs> เฮ้ยทองชิ้นที่8ครับผมไม่มีทองมีม่วงเลย <laughs> อันนี้ได้นี้ว่ะ เฮ้ยมันเป็นอะไรกับ banner เนี่ย ฮะ เป็นอะไรกับ The Hulk ปะครับบู banner เลย <laughs> ของโอ้โหของ red อีกแล้วนะฮะโอ้โหดวงดีจริงๆนะฮะ อันนี้ได้กี่เท่าไหร่200นะฮะ ไปฮะได้ที่ถือว่าเกลือนะโดยผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ทีนี้8แล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม8หรือ9แล้ววะ จำไม่ได้ <laughs> เปิดเยอะมันเยอะครับไม่เคยเปิดกล่องเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ ไปเรื่อยๆครับผม ได้อะไรบ้างเนี่ย8มั้งเมื่อกี้8โอเค เหลืออีก25กล่องนะเปิด75กล่องได้8ชิ้นก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ10ชิ้นได้กล่องเอ้ย10ชิ้นได้ทองกล่องนึงเนี่ยถ้าเฉลี่ยได้เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มครับ โอ้ฟ้าครับ เกลือเยอะนะเนี่ย เกลือเยอะนะเรา เกลือเยอะนะเราปับปับปับ3,000 บาทครับเพื่อนจะได้อะไรบ้างครับ3,000 บาท โอ้โห มันได้ทองนะแต่มันไม่ได้ของที่มันต้องการเท่าไหร่ <laughs> โอ้ไม่มาฮะไม่มา20กล่องสุดท้ายครับผม ม่วงครับม่วงมาฮะ ตกทองมา8ชิ้นนะฮะปืนอันนี้ปืนอะไรนี่อ๋อลองโบน่าจะเป็นทรงเดียวกับ Triple Take นะฮะ ทรงเดียวกัน โอ้น้ำเงิน นะฮะน้ำเงิน ไปต่อครับ น้ำเงินไปเรื่อยๆม่วงฮะเอ้ยสองม่วงสองม่วงอันนี้สองม่วง ว้าว ก็โอเค <laughs> จะหมดแล้วนะเพื่อนนะ ไม่มีทองเลยครับผม ไม่มีทองเลยนะ16กล่องสุดท้ายครับเราเดินทางมาทั้งหมด84กล่องแล้วนะฮะ84กล่องแล้ว ไปครับไปเรื่อยๆครับผม ทอง8ชิ้นเนาะ มีมากกว่านี้ไหม ให้คุณให้มากกว่านี้ไหมฮะ คุณกล่องฮะ <laughs> มาหน่อยเร็ว ไม่มีทองเลยครับเพื่อนไม่มีทองมาเลยนะฮะ ไม่มีทองมาเลยนะฮะ อึ๊บ ฮึบฮึบอึ๊บไม่มีทองครับผม12กล่องแล้วนะฮะตอนนี้เราเปิดมาเกือบ90กล่องแล้วนะทองมาแล้วครับผมชิ้นที่9ครับออกมาเป็น ปั๊ม มึงเป็นอะไรกับแบนเนอร์ <laughs> ของบัตรฮาวนะไอ้มันก็เล่นบัตรฮาวนะสวยดีนะครับก็ตามนั้นเลยเพื่อน <laughs> ชิ้นที่9ครับ น่าจะแบนเนอร์อ่ะเอ้ยม่วงอีกแล้วม่วงอีกแล้ว ม่วงนี่ไม่นับแล้วมันเยอะไปละ เป็นท่าของ อะไรนะกาเดลต้านั่นแหละฮะไป10กล่องสุดท้ายครับ10กล่องสุดท้ายครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีม่วงครับผม โอ้เฮ้ยปืนนี้สวย R301 คือปืนเทพมากนะครับใครเจอต้องหยิบนะฮะหยิบมาเล่นนะฮะ <laughs> ไปฮะ10กล่องสุดท้ายครับผมจะมีอะไรมาแบบ เทพๆไหมอันนี้สไน airdrop นะสไนกระบอกนี้นะครับโอ้โหสีมึงแป๊ดมาก ไปครับ <laughs> สงสารได้กันเนอะ <laughs> มึงเล่นเฉยๆก็พอแล้วเพื่อนไม่ต้องเปย์หรอกสิ <laughs> เห็นของมันแล้วสะใจว่ะรู้สึกดีไม่เติมเอง <laughs> เพื่อนได้อะไรบ้างเนี่ย เพื่อนได้อะไรบ้างฮะอึ๊บอึ๊บมีทองอีกสักชิ้นไหม ให้มันครบ10อ่ะ4กล่องสุดท้ายแล้วนะฮะ4กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ สีม่วงครับ สีม่วงครับ โอ้สีนี้สวยมากเลยผมชอบสีแบบนี้สวยดี3กล่องสุดท้ายครับมาดูว่ามันจะได้อะไรบ้างไหม100กล่องนะฮะ โอ้โห2กล่องสุดท้ายครับ <laughs> โอ้โหฟ้าหมดนะฮะไม่มีทองแล้วครับ และกล่องสุดท้ายครับเพื่อนกัน กล่องสุดท้ายครับ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีฮะโอ้โหปรบมือให้ ปรบมือให้เลยนะครับผมสรุปเราเปิดไปทั้งหมด100กล่องได้ทองมารวมๆแล้วประมาณ9หรือ10ใช่ไหมโอ้แต่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ ฮะก็ได้มาหลายอย่างเหมือนกันก็เดี๋ยวให้มันมาดูเองแล้วกันนะครับจริงๆมันก็น่าจะรู้แหละว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เปิดไปทั้งหมด100กล่องถามว่าเกลือไหมถ้าผมพูดในหลักของการเปิด loot box มันเกลือตรงที่มันได้แต่ banner ฮะ มันเกลือตรงนี้ skin ปืน legend เนี่ยได้บ้างนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะมันไม่ใช่ปืนที่มันเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบคือถ้ามันได้กระบอกเนี้ยมันจะคงกรี๊ดอ่ะครับแบบกระบอกอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ออกเงี้ย ซึ่งไม่ออกนะฮะก็นะครับอันนี้ก็มันเป็นการมันก็เหมือนการพนันแหละ <laughs> นะฮะ loot box นะฮะก็ นะถ้าใครเงินไม่ถึงอะไรก็ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อก็ได้ครับอันนี้เป็นความสวยงามเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมไม่บังคับไม่มีการบังคับกันนะฮะการเปย์เกมนี้นะซึ่งกันมันเลือกแล้วมันอยากให้ผมเปย์มันอยากเอ้ยมันเปย์แล้วมันอยากให้ผมเปิดให้ก็จัดให้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากไปดูช่องไอกันนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้ description เอาไว้นะไปเป็นกำลังใจมันได้ตอนนี้มันไม่ทำโครงทำคลิปแม่งเล่นแต่เกมนะครับผมแล้วมันเติมเกมไปโคตรเยอะเลย <laughs> โอเควันนี้คงมีแค่นี้ถูกใจลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์รู้สึกดีมากที่ตัวเองไม่ได้เติม เฮ้ยเราเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ skin นี่แหละถ้ามันจะมานะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ให้กันมาด้วยนะสงสารมันนะครับไปเป็นกำลังใจให้มันหน่อยว่า เพื่อน 3,000 มึงอะ ได้อะไรมั่งวะ <laughs> สวัสดีไปกันนี่กันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BADNESS GAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวันกดถูกใจเพจและอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวันอย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย